สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 24 มกราคมพุทธศักราช 2568 ครับ สวัสดีจากชายแดนไทยกัมพูชาครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับ จุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดตรวจหนังสือเดินทางขาออกนะ ออกจากไทยไป กัมพูชานะครับ ก็จะมาที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งมีสถานีรถไฟด้วยนะตรงนี้นะครับ นี่นะบ้านคลองลึกนะครับ มองไปทางฝั่งด้านนี้เนี่ยนะก็จะมีทางผ่านนะครับ หนึ่งจุด นี่นะด่านพรมแดน คลองลึกนะครับ ชายแดนไทยกัมพูชาเลยนะ ด้านหลังนู้นจะเป็นกัมพูชานะครับ จะมีคลอง กั้นอยู่นะครับระหว่างสองประเทศนะ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับ นะสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ จุดที่เรายืนอยู่เมื่อกี้คือตรงนั้นนะฮะแล้วก็เดินมานี่ เมื่อกี้ไปดูด่านเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขบวนที่จอดอยู่นั่นคือขบวน 276 นะครับ ที่จะออก ไปยังกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ในช่วงบ่ายนะบ่าย 2:50นี่นะ ก็มีประตูกั้นด้วยนะครับ โอ้โหชาวกัมพูชาเยอะจริงๆนะ เป็นทางผ่านนะครับ นี่ก็มองไปทางเข้ากรุงเทพนะครับ เดิมที่แห่งนี้เนี่ยก็ เคยเชื่อมต่อไปถึงกัมพูชาเลยนะครับ รถไฟวิ่งเนี่ยจาก กรุงเทพไปยังกัมพูชาเลยนะในสมัยนู่นนะครับจอมพลปนะที่มีจังหวัดพิบูลสงครามอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งต่อมาก็เกิดความขัดแย้งนะในภูมิภาคอินโดจีน ทำให้การเดินรถนะครับ สิ้นสุดเพียงแค่สถานีอรัญญประเทศนะไม่ใช่ที่แห่งนี้นะครับ ที่แห่งนี้เนี่ยเพิ่งสร้างต่อมาจากอรัญญประเทศ มาไม่ถึง 5 ปีนะครับ ก็สร้างมาต่อประมาณ 5.5 กิโลเมตรนะครับ 5 กิโลครึ่ง จะเรียกว่าสร้างก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นสถานีรถไฟ เคยเป็นเส้นทางรถไฟมาก่อน ดังนั้นถ้าใช้คำว่าปรับปรุง บูรณะนะครับ ก็น่าจะ เหมาะมากกว่านะ นี่นะครับ นี่นะครับสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก เป็นป้ายนะครับป้าย สถานีข้างเคียงครับ สถานีอรัญญประเทศนะ 5.730 กิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่ 5 กิโลเมตรครึ่งนะ ขออภัยครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นะครับ ข้าม ประเทศเลยนะ ไปปอยเปตนะครับ 1.025 กิโลเมตร แต่ว่ารถไฟของเราจะสุดเพียงแค่ประเทศไทยนะครับถ้าจะข้ามประเทศเนี่ย ก็ต้อง ผ่านด่านตรวจนะครับ ไม่มีรถไฟที่จะวิ่งยาวข้ามประเทศนะไปยังกัมพูชานะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้จะเป็นสถานีนะครับโดยมีริ้วขบวนจอดอยู่ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่276นะครับ รอเวลาออกนะ หลังนั้นเป็นกัมพูชานะครับฉากหลัง แค่ข้ามสะพานตรงนั้นไปนะครับก็เป็นกัมพูชาแล้ว ที่กั้นตัวสุดท้ายของประเทศไทยนะครับในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะก่อนที่จะข้ามมาสู่กัมพูชานะครับ ตอนนี้นำคานกั้นลงมาแล้ว คนก็รีบนะรีบเดินกันโอ้โห คานกั้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ ซึ่งในตอนนี้นะครับกำลังมีขบวนรถมานะรปภ.ก็ช่วยดูนะครับโอ้โห วุ่นวายมาก ขณะนี้ขบวนรถพิเศษ ขนหมอนบริจาคที่ใช้แล้วนะครับ ขบวนที่2111ต้นทางจากชุมทางแก่งคอยองครักษ์คลอง19ปลายทาง ด่านพรมแดนนะครับ เข้าสู่ด่านแล้วนะครับ เป็นหมอนที่ขนมานะครับบริจาคนะใช้แล้วนะครับรถไฟไทยใช้แล้วแล้วก็นำไปบริจาคให้กับ กัมพูชานะครับ โดยในแต่ก่อนนี้เราเคยบริจาครถดีเซลรางทั้งคันนะ ให้กับกัมพูชาไปแล้วนะครับนี่เราก็บริจาคหมอนนะครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่39แล้วนะครับ ไม่ใช่เที่ยวแรกนะเที่ยวที่39แล้วครับที่เรามอบรถหมอน ตู้หมอนนะฮะขออภัยครับมอบ หมอนนะฮะหมอนรองรางแบบนี้นะครับให้กับกัมพูชานะ เป็นเที่ยวที่39แล้วนะครับ นี่นะหมอนนะครับหมอน ให้กัมพูชานำไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศนะครับ โอ้ยาวๆเลยครับ ก็จอดปิดทางผ่านแบบนี้นะครับเพราะว่ารถยาวมาก กำลังสับเปลี่ยนนะครับ GEA 4537 นะหัวรถจักรของไทยนะครับ นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะตั้งแต่ปี 2538 เรือเป็นริ้วขบวน 276 นะครับ ที่จะจอดรอเวลาออกบ่าย 2:40 บ่าย 2:50 นะ ตอนนี้ปลดขอพ่วงออกนะครับ 4537 เดินตัวเปล่าไปครับ เคลื่อนไปที่สะพานนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นะ ทั้งฝั่งไทยและก็ ฝั่งกัมพูชานะครับ 4537 นะครับ กับทีมงานจากกัมพูชานะนี่ ต่อเข้า ไปต่อกับ 276 นะครับไฟพ้นหลักแดงนะ เดี๋ยวจะมีรถจากกัมพูชามาวิ่งมารับนะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับรอ ซึ่งในขณะนี้ครับเวลา 13:25 น.รถจาก YDM4 YDM4 นะครับรถจากกัมพูชานะครับที่เช่ามาจากอินเดีย ที่หมดสัญญาจากมาเลเซียนะครับ คันนี้ก็กำลัง ข้ามแดนนะตอนนี้ข้ามมาที่ไทยแล้วล่ะนะครับข้ามแม่น้ำข้ามคลองมานะ รถจาก YDM4 หมายเลข6375ครับ จะเป็นรถจักรที่กัมพูชาใช้อยู่นะ นี่นะก็เป็นสีประจำ องค์กรนะครับรถไฟของกัมพูชานะครับ สีน้ำเงินสีเหลืองสีแดง กัมพูชาเขาเรียกว่ารถเพลิงนะครับรถเพลิง ในอีกด้านหนึ่งนะครับ ของรถเพลิงนะ เพลิงกัมพูชา คู่กันสักหน่อยนะโอ้โห สวยงาม สีนัวควัน ส่งมอบนะครับส่งมอบ แล้วเดี๋ยวแคร่นี้ก็จะถูกส่งมาในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เดินทางกลับ ต้นทางที่มานะ นี่ถือว่าเป็นการมอบ แคร่ที่ใช้งานแล้วนะครับ ขออภัยมอบ หมอนนะหมอนนะครับ ที่บรรทุกอยู่บนแคร่นะที่ใช้งานแล้วส่งให้กัมพูชานะครับแล้วเดี๋ยวก็จะคืนแคร่บรรทุกนี้ให้กับไทยต่อไปนะครับ เป็นแคร่เปล่านะ โดยเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่39นะครับที่ไทยมอบให้กับกัมพูชา แล้วก็ในอดีตเนี่ยไทยก็เคยมอบ ทั้งรถจักรดีเซลราง IHN นะครับ เคยมอบไปแล้วพร้อมกับการตอนที่เปิด สถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนั้นที่เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับมาเดินทางมาถึงที่นี่เลยนะ แล้วก็ย้อนกลับไปในช่วงปี 2510 กว่าๆนะครับ10 20 กว่าๆเนี่ยก็ได้มีการมอบรถจักรไอ้น้ำแม็กอาเธอร์ให้กับกัมพูชาอีกด้วยนะไทยนี่ใจป้ำกับกัมพูชาจริงๆนะครับ มอบให้หลายอย่างเลยอย่างรถหมอนี่ก็เที่ยวที่39แล้วนะครับ ยาวมากเลยนะครับ ท้ายขบวนแล้วครับตู้สุดท้ายที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์นี่คือหมุดยึดรางนั่นเองนะครับ ก็เราก็มาบริจาคให้ด้วยนะ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ หลังจากกัมพูชารับริ้วทั้งหมดไปแล้วนะครับ GEA 4537 นะครับ ก็เดินตัวเปล่านะ ปริยาเดินไปลงประแจนะครับแล้วกลับทิศรถ ตรงนี้นี่แปลกๆนะครับ ไปเอาของ 4527 มานะ แล้วก็สลับกันอยู่นะครับ 4527 ก็ใช้ของ 4537 อยู่นะ รอประแจนะครับ รอประแจ วันนี้กลับประแจแล้วนะครับ นี่นะ GEA นะชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ด้านฝั่งนู้นที่กัมพูชาจะเห็นนะครับว่าปิดประตูรั้วแล้วนะ เสร็จภารกิจแล้วครับ 4537 วิ่งกลับครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับ ชายแดนไทยกัมพูชาส่งมอบแคร่ขออภัยครับ ติดแคร่ตลอดเลย ส่งมอบ หมอนนะ หมอนรองรางที่ใช้แล้ว ไปแล้วครับ